โยโยโยบ่าย3 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่คำแนะนำมาให้ถูกต้อง100%วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube คลึงลูกหนังด้วยครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวไปที่เวลาตี 2ตรง ฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับเดินทางมาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับเซเนกัลจะเจอกับอิเควทอเรียลกินีนะครับทีมที่เป็นจอมเซอร์ไพรส์ประจำทัวร์นาเมนต์เลยครับเซเนกัลเนี่ยทีมเต็งของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเกมล่าสุดในรอบที่แล้วชนะเคปเวิร์ด2-0 ครับสภาพทีมถือว่าอยู่กันครบนะครับคาริดูคูลิบาลีปากหลังจากนาโปลีครับตรงกลางมีอิริซากานาเกจากเปแอสเชนำไปเมนดี้นะครับมิดฟิลด์จากเลสเตอร์แนวรุกบูราเยเดียจากบีอาร์เอลนะครับและแน่นอนสตาร์หมายเลขหนึ่งของทีมซาดิโอมาเน่ที่ไปเจ็บศีรษะในเกมกับเคปเวิร์ดตามข่าวก็น่าจะลงเล่นได้นะครับในเกมสำคัญแบบนี้ครับฝั่งของอิควาทอเรียลกินีนะครับรอบที่แล้วเอาชนะจุดโทษมาลีผ่านเข้าสู่รอบนี้มาได้นะครับตัวหลักๆมี โคเซ่มาชินนะครับมิดฟิลด์จากทีมมอนซ่าครับทีมในลีกรองของอิตาลีนะครับที่เหลือมีเฟเดริโกบิโคโรโคเรียนฮันซ่านะครับเป็น3แนวรุกเจอกันหนล่าสุดต้องย้อนไป 2018 เป็นการแข่งขันในรอบคัดเลือกครับปรากฏว่าเซเนกัลเอาชนะไปกลับเลยนะครับ 1-0 และ 3-0 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เซเนกัลเหนือกว่านะครับคือเซเนกัลจะว่าไปผลงานในทัวร์นาเมนต์นี้ 4 นัดจริงๆก็มีฝืดเหมือนกันนะครับ4 นัดเท่ากับว่าชนะ 2 เสมอ 2 ครับในขณะที่อิควาทอเรียลกินีเนี่ยในรอบแบ่งกลุ่มเอาชนะทั้งแอลจีเรียและเซราเลโอนมาถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันอย่างไรก็ตามครับจุดแข็งของเซเนกัลชุดนี้คือยังไม่เสียประตูเลยนะครับเล่นมา 4 นัด clean sheet เลยครับผมมองว่าอิควาทอเรียลกินีไม่น่าจะยิงใส่เซเนกัลได้ครับในขณะเดียวกันเซเนกัลน่าจะหาโอกาสในการเข้าทำแล้วก็ยิงได้อย่างน้อย 1 ประตูแน่ใน 90 นาทีนะครับดังนั้นดูจากแฮนดิแคปเชียร์ไปที่เซเนกัลครับผมมองว่าจะเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูใน 90 นาทีแน่นะครับและอาจจะไปถึงประตูที่ 2 ด้วยเพราะว่าอิควาทอเรียลกินีต้องเปิดเกมแรกแล้วจะโดนนะครับดังนั้นคืนวันนี้คลึงเน้นทีมเดียวครับเชียร์ไปที่เซเนกัลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย